วันนี้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะได้รับรางวัลโล่เกียรติยศหน่วยงานที่มีการพัฒนาการสูงสุดในการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ วันนี้สำนักงานกกตนะคะได้มีการรายงานว่าตามที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติได้มีการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปรากฏว่าสำนักงานคณะกรรมการกกตนะคะได้มีการประเมินด้วยผลคะแนน แปดสิบเก้าจุดหนึ่งเก้า ค่ะ ซึ่งมีผลคะแนนเพิ่มขึ้น สิบเจ็ดจุดแปดสี่ คิดเป็นคะแนนที่เพิ่มขึ้นร้อยละ ยี่สิบห้า ค่ะ จึงทำให้สำนักงานกตได้รับรางวัลหน่วยงานที่มีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานมากขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา ซึ่งมีพัฒนาการสูงสุดในประเภทกลุ่มหน่วยงานของศาล องค์กรอิสระ องค์กรอัยการ และก็หน่วยงานรัฐสภา และรายงานจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตยังระบุด้วยค่ะว่าการได้รับรางวัลในครั้งนี้ถือเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจขององค์กร และสำนักงานกกตจะนำไปพัฒนาองค์กรให้มีประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน การให้บริการ การอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนได้ดียิ่งขึ้น ตลอดจนเป็นการยกระดับมาตรฐานนะคะการทำงานขององค์กรต่อไปด้วยค่ะ